วิ่ง City Run ใน New York นะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ฝั่ง Brooklyn อยู่นะครับก็
กำลังจะไปชมวิว Manhattan ค่ะ
ไปชมวิวแม่น้ำแล้วก็สะพาน Brooklyn เช้านี้อากาศหนาวมากครับ ต่ำกว่า สิบ องศา ต้องใส่เสื้อคลุมมานะจริงเมืองนี้นี่พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นตึกสูงอ่ะ เยอะๆ ก็ทำให้ไม่ค่อยเจอแดดกันนะครับ เข้ามาถึงใต้สะพาน Brooklyn แล้วนะครับ Brooklyn นี่อันนู้นนะ อันหลังนะ <laughs> อันหลัง
อันนี้ Manhattan
เรามาถึงแล้ว ก็คู่กันสองสะพานนะครับ ก็คือมี Manhattan Manhattan Bridge กับ Brooklyn นี่อันนี้ Manhattan นะอันแรก แล้วก็อันหลังเป็น Brooklyn นะครับ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับ เป็น park ริมน้ำอากาศเย็นมาก นี่นะครับ พามาดูใกล้ๆ ตรงนี้ก็เป็นทางริมน้ำครับ เป็นสวนสาธารณะนั่นแหละตรงนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปที่คนจะเห็นได้ว่าคนมาถ่ายกันเยอะมากเลยนะครับอยู่ใต้สะพาน Brooklyn แล้วครับตรงนี้ก็ได้เห็นวิวสะพาน Brooklyn แล้วนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ New York ตรงนี้ก็มีสวนสาธารณะนะครับ เป็น park คนก็มาวิ่งออกกำลังกายกัน อากาศเย็นมากลมแรงครับ อุณหภูมิน่าจะอยู่ประมาณสักสิบองศาครับ เดี๋ยวเราไปต่อกัน เดี๋ยวจะวิ่งขึ้นไปข้างบนสะพาน อันนี้น่าจะเป็นร้านอาหารคนไทยหรือเปล่าเนาะ ธงชาติไทยเต็มเลย อ่าน่าจะใช่แล้วครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาที่สะพาน Brooklyn แล้วนะครับเรากำลังจะเดินข้าม Brooklyn แล้วนะครับ ที่เราเดินข้ามมานี่ก็เป็นฝั่ง Brooklyn นะครับ ตึกล้าฟ้า Manhattan เทพีเสรีภาพอยู่นู่นนะครับ กูจะมองเห็นไกลมากเลย นะเดี๋ยวค่อยไปดู แล้วก็ข้ามมาถึง Manhattan แล้ว มีเพื่อนๆมาวิ่งกันเพียบเลยนะครับ โบสถ์เซนต์พอลนะครับนี่อันนี้ข้าง จากโบสถ์เซนต์พอลก็ตรงไป เดี๋ยวเราจะไปที่อนุสรณ์สถานเหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยา ครับ นี้เรามาถึง จุดที่เป็นอนุสรณ์สถานแล้วนะครับที่เป็นตึกแฝด ครับ World Trade Center นี่นะตึกนี้ตึกนี้ ข้างหน้านี้ก็คือจุดที่ตั้ง ครับ อ่าอันนี้ก็เป็น จุดที่เป็นตึก World Trade Center นะครับ หนึ่งในสองตึกนะ ตอนนี้ก็ทำเป็นอนุสรณ์สถานแล้วนะครับนี่นะครับ นี้ไม่มีตึกแล้วนะครับที่มีเหตุการณ์เครื่องบินพุ่งชนตึก สิบเอ็ด กันยานะ ขอหยุดทริปวิ่งเช้านี้แล้วนะครับเราจะลงรถไฟแล้ว วันนี้ได้ห้ากิโลนิดๆนะครับ ขับรถไฟใต้ดินแล้ว
ถูกนะ
ใช่ครับ ป้าได้เวลากลับโรงแรมกินข้าวเช้าก่อนครับ